สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เลขาอนุทิน ซัดคนเล่นการเมืองสาดสี ยัน ไม่มีป้ายมอบไฟเซอร์ที่จังหวัดนครสวรรค์ แค่ไปให้นโยบาย นายวัชรพงศ์ คูวิจิตรสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า กระแสดราม่าเรื่อง ป้ายมอบวัคซีนไฟเซอร์จากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ว่าป้ายที่กำลังถูกวิจารณ์ขึ้นข้อความว่า นายอนุทินมอบวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นครสวรรค์ เป็นงานที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการควบคุมโรค ที่โรงพยาบาลท่าตะโก ตนอยู่ด้วยตลอดทั้งงาน พูดด้วยความสัตย์จริงว่าไม่มีป้ายนี้ ขอถามคนในงานหน่อยว่ามีใครเห็นป้ายนี้บ้าง ป้ายที่ผมเห็น มีเพียงไม่กี่ป้าย อาทิ ป้ายโรงพยาบาล ป้ายห้องประชุม และป้ายบนเวที ซึ่งเขียนว่า นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตรวจเยี่ยมการดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดนครสวรรค์ วันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้คือป้ายเดียวที่ผมเห็นบนเวที ส่วนป้ายเรื่องมอบวัคซีนไฟเซอร์นั้น พูดด้วยความสัตย์จริงว่าไม่ทราบเลย ว่าป้ายนั้นไปอยู่ตรงส่วนไหนของงาน ที่จริงแล้วการมอบวัคซีนนั้นก็ไม่ใช่สาระของงานด้วยซ้ำ แต่ท่านมาก็เพื่อมอบนโยบายเรื่องการรักษาผู้ป่วย ต้องทำอย่างเต็มที่ ต้องหาทางนำผู้ป่วยเข้าระบบให้ได้มากที่สุด และยืนยันว่าส่วนกลางพร้อมสนับสนุนงานทุกจังหวัด ท่านยังให้กำลังใจคนทำงาน และรับฟังปัญหาหน้างาน ส่วนวัคซีนบูสเตอร์ ถึงท่านไม่มา บุคลากรทางการแพทย์ที่นครสวรรค์ และจังหวัดต่างๆ ก็ได้ฉีดตามแผนอย่างแน่นอน แต่ที่ท่านไป ก็เพราะทางพื้นที่ให้เกียรติ ท่านก็ยอมรับไว้ เรื่องป้ายปริศนาหาในงานไม่เจอ เพราะไม่รู้ว่าไปวางตรงไหน หรืออาจจะเล็กจนไม่ทันสังเกต จะไม่มองในแง่ร้ายว่าเป็นการเล่นงานสาดสีทางการเมือง เพราะถ้ามีความพยายามเช่นนี้จริง ก็ต้องถือว่าเป็นอีกครั้งที่การเมืองไทยเล่นกันสกปรกมาก น่าสงสารแทนประเทศชาติที่มีคนทำงานการเมืองด้วยวิธีเลวๆเช่นนี้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ประเทศไทยขับเคลื่อนได้ด้วยการทำงาน ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้เพราะคนที่ลงมือทำ สังคมไทยควรให้กำลังใจคนเหล่านี้ มากกว่าไปให้ค่า ให้ราคากับบุคคลที่ใช้เพียงปากสร้างดราม่า สร้างความเข้าใจผิด สักแต่ด่าคนทำงาน หวังผลทางการเมือง แต่ไร้ผลผลิตที่เป็นประโยชน์แก่ชาติ ขอย้ำว่าทุกคนในกระทรวงสาธารณสุข ต้องการแรงสนับสนุนจากประชาชน เราต้องการกำลังใจจากท่าน และขอบคุณกับทุกความร่วมมือ ที่ท่านให้กับทีมสาธารณสุขไทยเสมอมา นายวัชรพงศ์กล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีการมอบวัคซีนไฟเซอร์ที่เกิดขึ้น ภายในการจัดงานขณะนั้น มีนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดสาธารณสุข เป็นตัวแทนในนามของกระทรวงสาธารณสุข มอบวัคซีนให้แก่บุคลากรการแพทย์ด่านหน้า โดยมีนายอนุทินยืนอยู่ด้านหลัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ